ร้อทุกคนตั้งใจ,จเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะให้น้อมใจตามเสียงของหลวงพ่อไปทุกๆคนให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆนะจ๊ะหลับตาของเราเบาๆหลับพอสบายๆ คล้ายๆขณเรานอนหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่ากดลูกในตาหลับพอสบายสบายจ๊ะทุกๆคนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกระคเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยขยับกันให้ดีนะจ๊ะทุกๆคนกาคนเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกความสบายนี่เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรมท,ทีเดียวสติกับสบายจะต้องไปคู่กัน ไม่ว่าเราจะปฏิบัติธรรมโดวยวิธีการอย่างไรก็ตามจะปฏิบัติแบบไหนก็ตามหลักก็มียอู่ว่าจะต้องให้สติกับสบายไปคู่กันอย่าให้แยกจากกันสองอย่างนี้จำไว้ให้ดีนะจ๊ะ สติจะต้องระลึกนึกถึงสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนถ้าของหลวงพอ่อวัดปักน้ำทางกันแนะให้กำหนดบริกรรมนิมิตเป็นดวงใสกับบริกรรมภาวนาสัมมาระหังจะต้องไม่เผลอจากบริกรรมทั้งสองอย่างนี้เรียกว่ามีสติ แต่วิธีการกําหนดสตินั้นต้องทำอย่างสบายสบายนี่สำคัญนะจ๊ะอย่าฟังผ่านกันนะสติกับสบายทั้งสองจะต้องไปคู่กันตลอดเส้นทางตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งถึงที่หมายปลายทางทีเดียวถ้าไปด้วยกันเมื่อไหร่ จะทำให้ใจของเราหยุดนิ่งได้ง่ายถ้าไปคู่กันเมื่อไหร่จะทำให้ใจเราหยุดดิ่งได้ง่ายและหลังจากใจหยุดแล้วก็จะเข้าถึงดวงธรรมภายในหลักก็มีอยู่อย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นสติกับสบายนี่จะต้อง ให้คู่กันอย่างสม่ำเสมอทำอารมณ์ก็ร้อยสม่ำเสมอด้วยใจที่ใสใจที่เยือกเย็นอย่านั่งแบบขุนมัวเร่งร้อนเล่าร้อนอย่างนั้นหรือนั่งแบบคืดฮัด,ดอย่างนี้ก็ไม่ได้ผลจะต้องทำอารมณ์ให้สบายสบาย อารมณ์สบายนั้นของใครของมันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นในตอนนี้สำหรับท่านที่มาใหม่ให้ขยับเนื้อขยับตัวกันให้ดีโดยเฉพาะท่านั่งที่แนะไปเมื่อสักครูน่นี้เป็นท่านั่งมาตรฐานของการปฏิบัติธรรมซึ่งหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีจเจริญ ่านถอดแบบออกมาจากผู้รู้ภายในผู้รู้ก็คือพระธรรมกายภายในนั่นเองพระธรรมกายภายในถ้าเป็นผู้ที่รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งหลายเนี่ยท่านมีปกตินั่งอย่างนี้คือนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายโดยเฉพาะนิ้วชี้ของมือข้างขวาสำคัญตรงนี้นะจ๊ะจะหลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายและดึงฝ่ามือทั้งสองให้ชิดติดลำตัวได้กายจะตรงทีเดียวกายจะตั้งตรงทีเดียวมือขวาทับมือซ้ายนิ้วชี้มือขวาจะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย ชิดติดลำตัวจะทําให้กายนิตรงนี่คือท่านั่งที่มาตรฐานเป็นท่านั่งที่สมบูรณ์หลวงพ่อวัดปากน้ำพระสิเจริญทอดแบบออกมาจากพระธรรมกายในตัวเมื่อวันที่ท่านได้บรรลุธรรมแล้วก็แนะนำสั่งสอนสืบทอดกันมาจนกระทั่งบัตตีเป็นท่านั่ง ที่เราควรจะศึกษาเอาไว้ให้ดีแต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆที่บ้านนะจ๊ะหลวงพ่อขอพูดเลยไปที่บ้านเราจะนั่งท่าไหนก็ได้ให้อยู่ในอริยบทที่สบายจะนั่งพิงข้างฝาก็ได้นั่งห้อยเท้านั่งพับเพียบหรืออะไรกันแล้วแต่ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายสบาย เราจะนั่งอย่างนั้นก็ได้แล้วก็กำหนดสติกับสบายไปคู่กันแต่ว่าถ้านั่งมาตรฐานนี้ต้องศึกษาเอาไว้ดีนะจ๊ะขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายโดยเฉพาะนิ้วชี้มือขวาจะหลดนิ้วหัวไม่มือข้านซ้ายวางชิดติดกายติดลําตัวกายจะตรงเองขึ้นมาแล้วก็ให้ ทำความรู้สึกให้มันสบายๆส,สำรวจตรวจตาโดยมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราเกร็งไหมสังเกตดูให้ตรวจตาดูให้ดีเวลากายอยู่ในท่าที่ถูกส่วนแล้วต่อจากนี้ก็ปรับใจของเราให้มันสบายๆใจจะสบายได้น่ะมีวิธีคิด ในเรื่องสบายเนี่ยอยู่หลายวิธีอันที่จริงพระพุทธเจ้าท่านแนะนำสั่งสอนมีอยู่ถึงสิบวิธีทีเดียวเขาเรียกว่าอนุสติสิบแต่งแต่พุทธ,ธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติอย่างนั้นเป็นต้นเรื่อยมาเลยคือถ้าใจคิดอย่างนั้นแล้วจะมีความรู้สึกว่ามันสบายอารมณ์สบายปลอดโปรง่ง นั่นเป็นวิธีการหนึ่งบางท่านอาจจะนึกถึงธรรมชาติทำให้อารมณ์รู้สึกสบายปลอดโปรง่งมีอารมณ์ที่อยากจะนั่งทำภาวนาอยากจะทำใจให้หยุดให้นิ่งอย่างนี้ก็มีแต่วิธีลัดที่สุดก็คือทำใจให้ว่างๆให้นิ่งๆให้เฉยเฉย ทำตัวเป็นหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่มีพันธะผูกพันกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรียนเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจการงานหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ทาเป็นเหมือนว่าเราอยู่คนเดียวในโลกจริงๆมีเราอยู่คนเดียว หรือจะสมมุติตัวของเรานะ่ยอยู่ในกลางอาวกาศโล่งๆซึ่งจะทำให้เรานึกได้ง่ายว่ามีตัวเราอยู่ในกลางอาวกาศโล่งๆคนเดียวจริงๆไม่มีสรรพสัตว์สรรพสิ่งคนสัตว์สิ่งของไม่มีอย่างนี้เป็นทางลัดทางลัดที่จะทำให้ใจเราปลอบโปรง่งสบาย คำว่าสบายของหลวงพ่อในที่นี้สบายเบื้องต้นก็คือเฉยเฉยภาษาธรรมะก,ก็เรียกว่าอทุกขมาสุขก็จะว่าสุขก็ไม่เชิงทุกข์ก็ไม่ใช่มันอยู่ในสภาพที่เฉยเฉยอยู่ในเบื้องต้นทำใจให้ว่างว่างเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ให้มองเห็นโลกนี้ให้ว่างเปล่า ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีสิ่งของว่างหมดใจว่างๆนิ่งๆนี่คือความหมายของคำอัสสบายของลวงพ่อในเบื้องต้นนะจ๊ะแล้วเราก็อาศัยจุดนี้แหละจุดที่เรารักษาใจที่เป็นกลางกลางว่างๆโล่งๆนิ่งๆเฉยๆถ้าเรารักษาอารมณ์นี้ให้สม่ำเสมอด้วยใจที่เยือกเย็น ไม่เร่งร้อนไม่เร่งรีบประคองอารมณ์นี้ต่อไปเรื่อยๆในตำแหน่งที่ใจเราตั้งมั่นแล้วรู้สึกว่าสบายปลอดโปร่งมีความรู้สึกพึงพอใจกับอารมณ์ชนิดนี้ความรู้สึกชนิดนี้ไม่ช้าเราจะเข้าถึงจุดแห่งความสบายที่แท้จริงซึ่ง จะมีความรู้สึกที่แตกต่างจากคำว่าสบายในเบื้องต้นของลวงพ่อเพราะนั้นคำว่าสบายคำเดียวกันแต่ปริมาณแห่งความสบายนั้นมันจะไม่เท่ากันตั้งแต่สบายในระดับมีปริมาณน้อยจนกระทั่งมีปริมาณเพิ่มพูนขึ้นนะจ๊ะดังนั้นตอนนี้เราสแสวงหาอารมณ์สบายกันซะก่อน โดยการทำใจให้ว่าง,างนิ่งโล่งเฉยๆเหมือนอยู่กลางอาวกาศนะจ๊ะทุกๆคนอารมณ์สบายของเราจะต้องทําให้มันบังเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลยทําหมสบายๆเมื่ออารมณ์เราสบายและมีสติเดี๋ยวเราคอยดูนะจ๊ะสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันยาก มันจะกลายเป็นของง่ายสำหรับเราธรรมะเราเคยได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นของที่ลึกซึ้งยากต่อการเข้าถึงเราได้ยินได้ฟังมาว่าจะต้องใช้ความเพียรกันอย่างมากมายกายกองทีเดียวทำความเพียรกันอย่างอุกฤษต้องประโยชน์ในสถานที่ที่แตกต่างจากบ้านเรือน จากบ้านของเราแล้วถึงจะเข้าถึงนั่นคือสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังกันมาแต่เดี๋ยวนี้นี่เราจับหลักกันได้แล้วเ,เราจะได้ยินสิ่งที่แปลกออกไปนั่นนี่คือธรรมะแม้เป็นของลึกซึ้งแต่ก็จะเข้าถึงได้อย่างง่ายๆด้วยวิธีการง่ายๆโดยการกำหนดสติกับสบาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูอาน,นิสงส์แห่งความสบายนะจ๊ะที่เรารักษาความสบายกันทั้งวันโดยเฉพาะในตอนนี้เ,เดี๋ยวจะมีอาน,นิสงส์ใหญ่คือเราจะเข้าถึงธรรมนั้นได้อย่างง่ายๆคำว่าธรรมะแปลว่าความถูกต้องดีงามแปลว่าความบริสุทธิ์ก็ได้แปลได้หลายอย่างทีเดียว ในพระไตรปิฎกมีผู้รวบรวมคำว่าธรรมะได้ถึงห้าสิบคำทีเดียวแต่ส่วนใหญ่มักจะมอลงคำว่าธรรมะว่าเป็นความสะอาดเป็นความบริสุทธิ์เป็นความถูกต้องดีงามบางตอนในพระไตรปิฎกกล่าวถึงลักษณะทีเดียวรธรรมะนั้นมีลักษณะเป็นดวงกลมกลมใสใสบางท่านได้กล่าวถึง ธรรมะก็คือธรรมกายเป็นองค์พระใสใสใสเหมือนเพชรที่เดียวตั้งอยู่ภายในกายของเราเมื่อใจเราสบายใจเราก็จะหยุดนิ่งได้อย่างง่ายพอหยุดนิ่งแล้วเราก็จะเข้าถึงธรรมอย่างนี้แหละหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านค้นพบไปจเจอ,อดวงธรรมภายใน ซึ่งตรงกับคําสอนของพระพุทธเจ้าทำเบื้องต้นนั้นจะเป็นดวงใสบริสุทธิ์กลมรอบตัวอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพลนอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวันและ่ังกัค้นพบ ความื่อใจหยุดนิ่งอย่างสบายๆที่กลางดวงธรรมนั้นไม่ช้าก็จะเข้าถึงกายภายในต่างๆที่ซ้อนกันอยู่ซ้อนกันเป็นชั้นๆข้าไปกายมนุษย์ละเอียดซ้อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบกายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปพรมซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์กายอารูปพรมซ้อนอยู่ในกลางกายรูปพรมกายทมซ้อนอยู่ในกลางกายอารูปพรมซ้อนกันเป็นชั้นๆอย่างนี้เข้าไปตามลำดับกายทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมีอยู่แล้วภายในซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆเข้าไป ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสร้างหรือสมมุติกันเกิดขึ้นมาทำทั้งหลายเหล่านี้มีมาแต่เดิมแล้วไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสมมุติให้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราทำแจงเราให้หยุดให้นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆและต่อเนื่อง ใจเราหยุดนิ่งเราก็จะเห็นอย่างนี้แหละเห็นไปเป็นชั้นๆซ้อนๆกันไปไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในโลกจะเป็นชาติไหนภาษาไหนมีคำพูดติดแตกต่างกันอย่างไรก็ตามมีความเป็นอยู่แตกต่างกันแต่ภายในนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้จะซ้อนๆเข้าไปเป็นชั้นๆเข้าไปเรื่อยๆธรรมะทั้งหมดนี้มีอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราไปทำให้มันมีเมื่อใจของเราหยุดไปถึงไหนมีความละเอียดเท่าเทียมกับสิ่งที่มีอยู่ภายนั้นนั้นแล้วเราก็จะเห็นสิ่งนั้นปรากฏขึ้นทำใจให้หยุดหนึ่งช้นช้อย่างสบายๆไม่เร่งรีบไม่เร่งร้อนเมื่อเราอยู่คนเดียวในโลก สมบัติของเรามีเพียงศูนย์กลางกายฐานที่เจกัดใจของเราที่อยู่ที่ตรงนั้นเท่านั้นสมบัติของเรามีเพียงเท่านี้ไม่มีมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเราไม่มีห่วงไม่มีกังวลไม่มีพันธะอันใดทั้งสิ้นให้ทำใจอย่างนี้นะจ๊ะลูกๆชยายหญิงทุกคนนะจ๊ะทำให้ได้นะ,ะต่างคนต่างทำกันเป็นเงียบ